สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องมาไมมานะคะก็เราจะมาต่อกับ Spine Family ี่ซีซั่นหนึ่งอีพีที่23แล้วนะทุกคนเมื่อกี้เราไปดูแลซีซั่นหนึ่งมันมี25ตอนเนี่ยล้วก็อุตส่าห์ดีใจเนอะว่าวันนี้จะได้อัดแบบ 23, 24แล้วก็จบเหลือติ่งอีกหนึ่งนะแต่ก็ไม่เป็นไรถือว่าจบซีซั่นหนึ่งแล้วต่อได้ซีซั่นสองสักอีพีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทีนี้จะมาต่อกันที่อีพีที่น่าจะต่อเนื่องก การแข่งเทนนิสเถื่อนขำวงเล็บคำว่าเาถื่อนคือมันเถืออเถ่อนจริงคือโกงทุกอย่างเลยจ้ะแม่แล้วก็มีไตเติลที่เราดูไปเมื่ออีพีที่แล้วรู้สึกจะเป็นพ่อรอยเรานะน่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าตัวฟิวหนาเนี่ยกลับมาคนเดียวแล้วก็เหมือนแบบมาคุยกับแม่ยอเราซึ่งเราคิดว่าน่าจะอาจจะขอความช่วยเหลือเปล่าเพราะเพราะรอยเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูต่อกันเลย ต่อกันเลยหนทางที่ไม่สั่นคลอนหมายถึงอันนี้ใช่ไหมน,นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโกงเ,เป็นซึ้งๆหน้าเลยยากุมากอืมกตีหัวแตกะอกะกกตีหัวแตกเอาดิ อ๋อจังหวะตีปุ๊บให้โดนเน็ตเนี้ยนะตีไม่พ้นอืมนั่นไงมาละลูกเล่นใหม่มันมาละเดี๋ม่มีสไนเปอร์ด้วยนี่อืมอืมเป็นไงล่ะก็ตีซะให้มันเหนือเน็ตก็แค่นั้นแหละเออ แรงเยอะก็ตีพ้นอยู่ดีเองตีไม่โดนเองด้วยทุกอย่างแล้วขุดมาหมดแล้วนั่นนี่ไม่เคยมีใครทนได้ขนาดนี้มาก่อนเลยเนี่ยโปรตีเนี่ยตายเนี่ยไม้ทีนิดละ トバリ、ソナコトしたら、センパニキャワレちゃう。サキオモイラシャシオ、ソコディスナンセルトコロダタワー、アブナイアブナ。トバリ、セニアコジュコステイルコーをナ、スカリレセサウトリて。トシお前ら ด,ด,ดนกีงตาย,ยม,มาแล้ว,วอนนั่นคือา,า,ารสัญญาหรอเคยเอจอตพยักหน้าอันนี้อะไรล้วบบอเลยนะอ้นี่ไงพอลอยไปช่วย おいおい、試合中にちゃチャツじゃねえぞーっさんたちよ。うつまい、サッチセたタなマサカナ。あなた、あなた、大いじょうぶ。みんな、うつむじろ大したしかじゃない。また、めしゃいか、そうなのに。

มามันทุกเซ็ตมาแล้วเพื่อหลอกเงินจากคนที่มาพนันให้ใชๆตอนนี้ลืมมานาว,ว่ามาเอาภาพว่าไปทำไมน,นะลืมจุดประสงค์เลยคนดูเนี่ยลืมนะ สัญญาณการส่ง <mini> ส <drained out> ัญญาณทุเรศมากดีมากเนียนมากก็โกหสิโกหกอ่ะเออดิอบก็รจริงจริงเนี่ยเกลียดสัญญาณอะไรวันนี่ทุเรศมากทุมาก มาทุกหน่วยแล้วเอาดีจะเอายังไงเอาไงโคตรงี่ก็มันไม่ใช่คนธรรมดาโอ้ยครานี้ทำอะไรอ่ะมาอ่ะ เด็กปีกบอลอืมเยอะนี่มาทุกสารทิศเลยนะเนี่ยซะ so นี่คือคนอื่นมันมองไม่เห็นไงมองไม่เห็นกระสุนเป็นไง อยู่แล้วจ้าโอ้ยสวนกับสัใจจุกจิกโดนเข้าไปั้างโทษเก่งอ่ะสวนกับไปได้ด้วยอ่ะอแต่มันยากไงไม่เคยเจอใครเก่งขนาดทีมาก ยังไงอยากรู้มันจะให้จริงไหมภาพวาดเนี่ยเพราะมันเสียเงินเยอะไงทำเงียนนะขัดรอ้อยเลยด้วยที่ผ่านมาโกงมาตลอดเนี่ยอร่อยเหมือนลวนพ่อบัางครับปะ สุดยอดไปเลยขาดเรองพี่เอาหรออ้ยง่ายกว่าที่คิดนะเนี่ยตอนแรกนึกว่าคนเป็นพ่อนี่จะไม่ยอมเสียเงินเยอะเลยเอาละ

เพราะไอคนที่มันมากะศิบนั่นแหละมันรู้ทันน้ออ๋อรหัสลับอยู่ในรูปภาพโอเคเราเข้าใจจุดประสงค์ลืมคุยกันก่อน うーん、ハッド、行ってくいいねああ、素晴らしいここに入れるものは限られる君らはラッキーだよ。おや、ご主人は余裕がひどいので休憩していると本当にいるのがいい絵画はまだあるわねおすすめはありますか貴婦人が無理なら絵画以外のものにしようかと。では、案内しよう荷物はどこに置いておいても

万が一近隣住民に君との関係をかんぐられてはよろしくない不定を理由に当局に密告されたものだって少なくないからな先輩私任務でお役に立てましたよね先輩のために頑張りました私こそがパートナーにふさわしいと思うのです私こそがわ <laughs> かりました <laughs> ではまた病院で。

ฟีลเหมือนซีรีส์ดราม่าเกาหลีที่แบบพระเอกมีโชว์อะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเนี่ยน้อยพยายามแสดงตัวอะไรอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวอันเนี้ยหน่วยพิทักษ์ไม่ยอ,อยนะอันเนี้ยเข้าใจว่าเธอรับเพราะเลอย าวามคิดแบบนี้ไม่โอเคเลยที่เขาคุยกันไม่ใช่เพราะลอยกลับมาไม่ได้ล่ะนางจะไฟกันั่านเทนนิสเดียวรอบนี้อ่านซับทันไหมนางคิดว่าตัวเองเก่งก็เลยคิดว่า ทำเนี่ยทำให้แม่ไม่ยอเราแบบรู้สึกไม่มั่นใจตัวเองเลยแต่ห้างหารู้ไมมคนแล้วท้าเหมือเงี้ยพ่อลอยจะยิ่งเป็นห่วงไม่หรอกอ๋อแม่ยอเราก็คิดอีกแบบหนึ่ง <laughs> ยังไงล่ะอันเนี้ยมาเรื่องนี้ได้ไงอ๋ออ๋อมันก็เล่นเนื้อๆนี่น่ะอันเนี้ยดิอันดีเห็นว่าบอกแล้วเหมือนซีรีส์เกาหลีมากอืมมาเริ่มจริงจัง เพราะลอยเราเป็นห่วงเห็นนะเพราะลอยเรายังคิวไม่ยอมเคนธรรมดาอยูอยเออออยอ่เดี๋ยวไม่เอะอีกยังอีกจะรอจะรอดูรอบนี้เอาละสีลูกยิงเห็นไหมมเ <c oughs> ส้นเลือดขึ้นแล้ว

ตีโดนแล้วแ่มันแรงไปต้องเอาลูกเหล็กมาตีละออ่ไงเงี้ยเลียดเลยหลอนแรงเยอะแต่หลอนไม่เคยตีละเอียดเลยนุ้ยตายไหมเบอร์มากเบอร์มาก

องจริงแรงอาจจะปะท้าได้แต่ว่าไม้รับไม่ไหวอ๋อพอพอรอยแล้วก็พอรู้รู้พลักกัังท้าอะไรเทนนิสนี่มันกระตุ้นอะไรนะออ 私は決して諦めない。なんか壊 <laughs> らせてしまった？お姉さんにぎやか。テニスに熱い人なんじゃないかな。ヨロ、うん、さん怪しんでなきゃいいけど。うん、いやそもそも契約結婚なのだから別に。ロイドさん。の<お>。私勝ちました。えはいおめでとうございます。私の勝ちです。ヨロさんの勝ちです。<laughs> うん

もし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 も日。もしもしもしももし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 しもしもししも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  僕は無類の過激好きだ。悲劇のオペラよりは喜劇のミュージカルの方が好きだ。特に若い女性が演じているものは素晴らしい。何かこう。応援したがな。う。ふやまぶ。のめり込みすぎて、一度妻にボコボコにされた。あんた、これにいくらつぎ込んでるのよ。いや、これはオうふせというか。一度妻も誘って感激に行ったが、理解は得られなかった。みいん。みやみいん。

西の外交団がやってきたときザカリス大佐が感激で接待したそうだが。その時関係者に、妻にバレないよう口止めさせたことが。話に尾ひれをつけさせたようだな。<laughs> いや、きっとこの西のブロマイドの中にさらなる暗号が。ない <laughs> <laughs>。みみみ々までチェックした。戦争の火種は何もなかった。今回はそれでいいじゃないか。おや、この頃までいいよな、思われ。 そうですねん,ん大佐の写真愛する妻と娘なんだかんだ大佐は愛妻家だったのさ墓まで秘密を持っていくことで夫婦円満を守ったんだいや、妻子を愛してるならブロマイド捨てろキモいかー、わかってねえなそれはそれ、これはこれレアものはレアも物難儀だな ไม่ใช่ว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นคนไม่ดีนี่นะมเก่อวใช่ไหมไม่โยเป็นอะไรรู้สึกเออสุ่มตั้งแต่อ่ะบนภูเขา บนภูเขาใช่ไหม <c oughs> โอ้โหรซ้อมเหมือนเพือเพ่อเพื่อไปแข่ง <c oughs> แค่นี้อะแค่นี้อุ้ยเฟนกี้วะดันยิ่ยหมดเกิดอะไรขึ้นบทแม่กับบทพยายามไปซื้อข,ของกับเพื่อนอื้ม โอ้ยตอนหน้าจะเป็นซีนของเด็กๆแล้วนะทุกคนในที่สุดก็จะแบบเ,เจอดัมดัมเบนเบกกี้ก็คือตัวละครอื่นบ้านส่วนฟิวนาน์านะคิดว่าน่าจะหายยาวน่าจะฝึกอยู่บนภูเขาไปแบบยาวๆเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็จบไปแล้วกับเทนนิสจบแบบจบแบบหนึ่งอีพีเลยนะเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าอาจจะแบบครึ่งครึ่งหลังเป็นเรื่องอื่นแต่ไม่จบแบบเป๊ะก็คือแบบสามสามตอนเลยไนดะ้มัง้งเทนนิสเนี่ยเอออย่างมัน <laughs> สร้างมา สร้างไหมอีกสักเรื่องเทนนิสแบบชิดบ้านพลังแกเองอะไรเงี้ยโชเน้นชัดอ่าก็สรุปไอ้ที่พยายามไปทั้งหมดก็เพื่อรูปสาวสาไม่ใช่เลเออจดหมายรับชนงชนวนแล้วนะก็เป็นแค่รูปภาพสาวๆส,ส,สวยๆแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าเมียไม่ปลื้มไปไปไป,ไปแบบคลั่งผู้หญิงที่ที่อื่นมันไม่ปลื้มแถมเปไปเยอะด้วยโอ้ยเป,เ,ปเกินไปสะเทือเลยเนี่ยถึงเกาีทนี้สะเทือเลยเนี่ย แต่เราแบบว่าเราไม่ได้แบบว่ามีมีคงมีคู่ไงเราโสดแล้วก็ใช้ไปก็เรื่องของเขานะคะอิสระแปลว่าอิสระ,ะก็จบไปแล้วทีเนี้ยมันจะมีปมใหม่มาทาุกคนก็คือแม่ยอนะเราก็นิดนึงแล้วแม่ยอเป็นอะไรดูซุมซ่มแข่งเสร็จชนะแล้วพกอ,อยังไงก็ไม่รู้ดีก็ซึมปึ๊บฟิลตัดชับเลยอะงงมากตอนแรกเราก็นึกว่าแค่แบบอยากให้พ่อรอยชมหรือเปล่าแต่ว่า พอลอยก็ไม่ถึงก็ไม่ชมปะพอลอยเอเอยินดีด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยมียังไงไม่กต้องการอะไรเออยินด,ดีก็มาแบบเต,ต,ตือยๆอย่างนี้เฉยเลยนะคะก็เดีย๋ยวต้องไว้ไปลุนดีเดี๋ยวก็ดูแล้วนี่หว่าเออเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันอีพิหนานักการว่ามไม่อยอมเราแบบอะไรยังไงแล้วแบบ เด็กเออจะเกี่ยวกับอะไรเห็นว่าออกไปซื้อของซื้อทําไมซื้อไปทําอะไรกันเออนะคะก็ปีนี้ก็คงต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนาอก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กับซับสไคร e นะคะหรือคอมเมนต์เป็นกําลังใจให้การพูดคุยกันได้ที่กังลางนี้ลงนะจ๊ะทุกคนก็ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย